พอคลิปนี้ลงไปแล้วก็ตึงคนญี่ปุ่น คนเฒ่าญี่ปุ่น ตึงคนไทย ถือถุงหิ้วมา มาขอเห็ด <laughs> ลองจิมก่อย ลองชิมเบิ่งครับ พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้มาพบกับเห็ด <laughs> แล้ว หลังจากคลิปตี้แล้วตี้ผ่านมานี่ ตี้เฮาเอาลงไปว่าทดลองกิ๋น กิ๋นได้ก่อ ไปหาข้อมูลมากิ๋นได้ หลังจากคลิปนั้นลงไปครับ ทุกคนมาดู <laughs> มาดูนี่เลย อันนี้คือสภาพของเห็ดตี้ออกมา พอคลิปนี้ลงไปแล้วก็ตึงคนญี่ปุ่น คนเฒ่าญี่ปุ่น ตึงคนไทย ถือถุงหิ้วมา มาขอเห็ด สภาพก็เลยออกมาเป๋นอย่างอี้ อย่างตี้คุณเห็นเลย นี่ อันนี้ออกใหม่แหม นี่ นะ ครับ และคลิปนี้ผมจะเอาเห็ดเนี่ยมากิ๋นแหม ผมจะเอา คือผมอยากกิ๋นผัดกะเพรา ผมก็จะเอาอันนี้ไปผัดกะเพรา แล้วก็อยากกิ๋นแหมอย่างคือ pizza ผมจะเอาผัดกะเพรา เอาไปมิกซ์ราดบน pizza เอาไปมิกซ์กั๋นว่าของฝรั่งกับของไทยเฮามันจะเข้ากั๋นได้ก่อ ไป เดี๋ยวผมจะไปแป๋ง pizza หน้าเห็ดผัดกะเพรา ไป <laughs> นี่ และนี่คือ pizza ตี้ผมไปซื้อในห้างมานะครับ อันนี้คือ pizza pizza หน้าอย่างกับฮู้ แล้วก็มีชีสตวยนะครับทุกคน วันนี้ผมจะเอาเนี่ยเละผัดกะเพราของผมเนี่ย นี่ มาราดกับ pizza ว้าว น่ากิ๋น และนี่คือผัดกะเพราเห็ดของเฮานะครับ นี่ นี่ น่ากิ๋นเลย สีสันน่ากิ๋นเลยนะครับ ต่อไปจะเอาราด หลังจากนั้นทุกคน ชีสฉ่ำๆ เลยครับ นี่ นี่ อาหารไทยผสมอาหารฝรั่ง ครั้งแรกเลยนะครับ ลองจิมก่อย ผ่อมันจะกิ๋นได้ก่อ นี่ ถ้ามันลำนี่ ผมว่าทุกคน คนตี้เปิ้นทำ pizza ขายต๋ามฝรั่งเนาะ เอาไปลองเยียะแล้วขายดูครับผม เสร็จเรียบร้อย ต่อไปผมจะเอาไปเวฟ นี่หน้าตาน่ากินเลยครับทุกคน นี่ครับ เวฟเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน น่ากินไหมล่ะ <laughs> ครับ เดี๋ยวลองจิ้มกันเนาะ ว่ามันจะลำก่อ ครั้งแรกเลยปะ โอ้โห ทุกคน <laughs> เลอะมือหมด ได้ทุกคน อร่อย ลำเลยแหละ เมนูนี้ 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 ถือว่าผ่านครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกผมเอาตวย คลิปนี้ไปแล้ว ไป